เย่
อ่ะล่าสุดวันเกิดพี่โฟร์ท
ล่าสุดวันเกิด
ใช่ครับ
โฟร์โฟ
น้องโฟร์ทโฟร์ทสิบเก้าขวบละ
ร์
ใช่ครับ
คุณเป็นยังไงบ้างอวยพรไปยัง
อวยพรไปแล้วอวยพรให้ของขวัญไปแล้วด้วย
เออ
เออ
เรียบร้อยก็คนไปร่วมแฮปวันเกิดน้องเยอะมากเลย
อืม
เออ
ดีใจครับดีใจเห็นเห็นมีคนรัก
ให้อะไรเขาไป
เอ่อโฟร์ทก็ดีใจครับ
เราอวยพรเขาว่าไงก่อน
เออ
ก็ก็ก็ใช่สิก็ต้องดีใจฮะ
อ่าเราอวยพรเขาว่าไง
เราอวยพรเขาไปว่ายังไง
อวยพรไปว่ายังไงเหรอ ก็ก็ตามที่เห็นกันใน live stream ในที่นั่นเลยครับ ก็
อ่า
ให้มีงานเยอะๆให้สุขภาพแข็งแรงให้อะไรอย่างงี้ ใช่
แล้วมีของให้ไหมเจมส์
มีครับให้ของไปแล้วครับ
ซื้อเป็นอะไรเป็นรถ
รถบ้าน
คือเป็นเอ่อ
คอนโด
เออ
ที่ดิน
จรวดไปอวกาศอะไรอะไม่รู้ไม่บอกผมไม่บอก
เออ เลอ เออ
เออ
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อ่าเรารู้ได้ไงว่าเขาอยากได้สิ่งนี้ถึงเขาถึงไป
เออ
ไม่รู้ผมอยากซื้อให้ผมก็เลย
ซื้อมาให้ เอาจริงเหรอ
เออ
นี่คือ
เออ
มันคือเป็นของที่เราอยากได้แล้วรู้สึกว่าเขาก็อยากได้เหมือนกันหรือยังไง
สิ่งที่เลย
ไม่ก็เป็นของที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่แล้วน่ารักดีก็เลย
อ่าใส่แล้วนะแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
แต่แล้วน่ารัก
อ่าแสดงว่าไม่เครื่องประดับกับเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างแล้วล่ะ
อ c เซสซอรี่
เออ พอเถอะเย้ไม่บอก
อ่
อ่า
แล้ว
ทำไมอ่ะมันเป็น
า
ทำไมทำไมไม่อยาก
ความลับอ่ะ
อ่า
เออทำไมไม่เปิด
ก็เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ก็โฟร์โฟร์ไม่
เขาเขาจะใส่จริง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขามาบอกเอง
ลงอ่ะ
อ๋
อ่า
เออให้เขามาบอก
อ๋อ
อ
เอง
แล้วซื้อคู่กันปะ
ไม่คู่ไม่คู่
อ๋อเหรอเราอันหนึงเขาอันหนึงปะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
เออ
ให้มากกว่าหนึ่งอย่างใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขามาเฉลย
เออ
เฮ้ยไม่เราเปย์ขนาดนั้น
เองแล้วกัน
อ๋อ
น่ะ
เอาก็อันนึงมันราคาไม่ ไม่เยอะไง
อ๋อ
ก็เลยต้องซื้อสองอัน
ซื้ออะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเอ้ยเปย์เยอะๆ
ฮะ
ไม่รู้
อย่างเงี้ย
ซื้ออะไรทำไมราคา
ว่านึกว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่แพง แต่คิดนานไหมคิดนานไหมกว่าจะซื้ออันนี้ให้
ไม่นาน
เหรอ
อายุก็นั่นเออตอนนั้นผมไปช้อปปิ้งกับพี่จุงที่ญี่ปุ่น
อ่าอ่
อ่า
อ่า
นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกจะซื้อให้ตัวเองแต่ซื้อให้เขาดีกว่า
า อ๋ออ
อืม
c เซสซอรี่
พอไม่ต้องหยุดค่ะหยุด
เออ
สร้อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
แหวน
แหวน
ฉันรู้รู้
นาฬิกา
เออ
นะว่าเราจะพูดแบบไม่มีอะไร
อ่าสร้อยอะไรประมาณนี้แหละกำไร
ทำไมกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุดเหรอ
ก็เดี๋ยวให้เขามาพูดเอง
อ่าเดี๋ยวเขามีงานเนาะ
อ๋อเขาจะพูดใช่ไหม
พอพอ
เขาจะพูดใช่ไหม
เออไม่รู้เขาเรื่อง
เออแล้วเขาถูกใจไหมหลังให้ไป
เออ
react เป็นยังไง
ดีเขา เขาก็ดีใจถ้าถ้าเสีย
ไหนทำท่าสิเขาทำท่ายังไง
เออ
ขอบคุณนะเพื่อน
เออ
ขอบคุณครับเพื่อน
เออ
ไม่ไม่ก็ดีใจแหละ ดีใจ
อ๋อ
แล้วเขาแกะเลยไหมเขาแกะเลยไหม
เขาเห็นอยู่แล้ว มันมันใส่ถุงมา
อ๋อมันเป็นถุงแบรนด์อยู่แล้วรู้เลย
อ๋อ
เออ ไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อ
เออ
ไม่หลุดเลยเหรอ
เฮ้ยไม่หลุดค่ะ
ไม่จะไม่หลุดเลย
เออ
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เพื่อจะ
<laughs> อุ้ยทำไมเก่งนะเนี่ย
เออเก่งนะเดี๋ยวนี้นะ
เก่งนะเนี่ย
เออต่อปากต่อ
แน่นอน
เออ
คำด้วย
เออแล้วเขาสิเออ
อ่าพักนี้เป็นไงบ้างงาน
อืมช่วงนี้อ่ะกลับกลับจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ดีครับอะไรอะไรนะครับ
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ญี่ปุ่น
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ครับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเพิ่งกลับมา
อืม
ก็อันนั้นเป็นแฟนแฟน fan meet fan fest
แฟน เฟส
แฟน
ที่
เออ
เฟสญี่ปุ่น
มีหลายคนเลยหลายคู่เลยสิบแปดคน
เออ เออ
เออ
ไปกันกระหน่ำไปเลย
เป็นไงฮะ
สนุกชุลมุนวุ่นวายครับ แต่ก็มีเอ่อพี่ๆอะไรพวกนี้คอยเอ่อย้ำเตือนพวกเราให้เป็นเด็กดีอยู่ตลอด
ย้ำเตือน
คอยดึงสติพวกเราเหรอ
ใช่ครับ
เออทำไมมีคนดื้อเหรอ
ใครใครใครอืมใครดื้อสุด
โฟร์ทครับ
ใช่เปล่า
เหรอ
เอาทำไมทำไมถึง
ใช่เปล่า
ใช่
ทำไมคิดว่าเขาดื้อสุด
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่มีใครดื้อทุกคน
คือโฟร์ทไม่อยู่กับที่เหรอหรือยังไง
ทุกคนเป็นเด็กดีและเป็นเด็กน่ารัก
อ๋อ
อ่า
อันนี้พูดเองหรือว่ามีคนการันตี
ชมตัวเอง ชมตัวเองเฉย
แล้วทำไมเจมไม่ควบคุมโฟร์ทอะฮะหรือเราควบคุมไม่ได้
อ๋อ
ๆเพราะฮะ
ทำไมเราไม่ควบคุมเขาเออ
คุมคุมพฤติกรรมเขาได้ไหมเราอ่ะ
ทำไมเหมือนสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย
ไม่ใช่ควบคุมเขาไงเราเป็น
ไม่ใช่
แบบเออแบบเตือนไง
เพื่อนกันเราก็ต้อง
บอก
เตือนได
เตือน
เตือน
เราต้องคอย้สะกิดเฮ้ยเยอะไปเยอะไปอะไรเงี้ย
ไม่ก็เขาก็ดีอยู่แล้วไง ทุกบอกแล้วทุกคนเป็นเด็กดี ทุกคนเชื่อฟัง
อ่า
ไม่ต้องควบคุมอะไร ไม่ต้องอะไรใครกันทั้งนั้นนะครับ
เออ
เพราะหลายๆคนไปรวมกันที่นั่นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างอะ Gemini
ก็สนุกดีครับสนุกดี
เออ
เพราะว่าไปปกติผมก็ไปกับโฟร์ทอ่ะสองคนแล้วก็ไปกับแก๊งประธาน
อ่า
อืม
เออ
อันนี้ก็จะเป็นไม่หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ได้ไปพร้อมกับคู่หลาย ๆ คนแบบที่สนิทด้วยกันที่ไอ้นู่นนี่เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ดีครับได้ได้ไปเดินเที่ยวได้ไปอะไรกันหลาย ๆ คนนะครับ
แฟนๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้างลูก
อะไรนะครับ
แฟนๆที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
น่ารักครับน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ ผมไปญี่ปุ่นหลายรอบแล้ว
เออ
ปีนี้ไปสามสามสี่สี่ห้ารอบ
สามร้อยรอบ
สามร้อยรอบ
เยอะมากก็น่ารักเหมือนเดิมทุกครั้งครับ
แฟนๆไทยบินบินตาม
มีโปรเจกต์ไหมเขาทำมีโปรเจกต์อะไรต้อนรับเราที่นู่นไหม
โปรเจกต์ต้อนรับเหรอ ไม่มีแต่มีไปเอ่อส่งมีไปรับไปส่งที่
อ๋อ
เอ่อสนามบิน
สนามบินแตกเลยไหมคะ
เออ
อ๋อ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังอยู่สนามบินที่นั่นยังอยู่
เออ
อ่าแล้วแล้ว
ครับ
แฟนๆคนไทยบินตามไปเยอะไหม Gemini
อ่าใช่แฟนคลับเยอะครับแฟนคลับเยอะอันนั้นฮอใหญ่เลย
เออ
ก็สนุกดีครับสนุกดีคล้ายๆ Impact ที่บ้านเรา
เฮ้ย
อืม
ใช่
เป็นหมื่นนี่ได้ใช่ไหม
หมื่นห้า
ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณ
ไม่รู้ว่า แต่น่าจะประมาณนั้นน่าจะหมื่น
เออ
เยอะอยู่นะ
เยอะครับเยอะเยอะ
เออ
แล้วตอนนี้ยังได้นอนได้นอนบ้างใช่ไหมพักผ่อน
นอนครับนอนทุกวันครับนอนทุกวันครับ
นอนหลับดี
เออยังขยันทำงานอยู่ไหมคะลูกชอบทำงานเยอะๆอยู่ไหม
อืม
ผมมาทำงานอยู่เนี่ยครับตอนนี้ครับ
เออ
ขยันครับ
อยากอยากพักยัง
ยัง
ยังไม่อยากไม่อยาก
อยากพักยังยังไม่อยากนะโอเค
เออ
งานมาทุกวันมาทุกเวลาได้หมดเลยครับ
อ่ะเรียกงานเรียกงานอีกแล้ว
อ่า
เอ่องานเข้ามา
เออ
เอานี่ที่อวยพรอวยพรให้โพสต์มีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
อะไรนะครับ
ที่อวยพรให้โพสต์มีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
ใช่อ่ะก็ถ้าโฟนมีงานผมก็มีงาน
เออ
เออ
ล่าสุดเราไปขับรถเฉี่ยวมาอันนี้นะคะ
เออเป็นกลยุทธ์ที่ดี
ขับรถเฉียวมา
เออ
อืม
เออก็ตอนนี้ส่งเข้าอู่แล้วครับกำลังจะได้กลับมาแล้วครับ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เจิมเหรอไปเจิมที่ไหนพี่พี่เจมส์
อะไรนะครับ
เจิม
ไปเจิมที่ไหน
ไปเจิมเจิมที่ไหน
เจอที่ไหน
What is a germ?
เจิมคือแบบชน
เอ่อ
ครับ
ที่ไหน
ชน
เออไปเฉี่ยว
attack ที่ไหน
เบียด
มา
อ๋อ
ประเดิมประเดิมประเดิม
ไปโดนแผลไปโดนแผลมา
แถวแถวอโศกเลยครับ แถวแถวอโศกเลย
เออ
โอ้ตาย
คุณเจ
มันถนนมันแคบอะเนาะ
แปลไทยแปลไทยอังกฤษไอ้โตละ
คุณเจมินาย
ถนนมันแคบ
I'm so sorry I'm so apologize
โอ้
This is an attract อะ
เอ่อ attack ที่ไหนคะ
เออผมไม่รู้
เออ
แอดแท็กที่ไหน
เออ
เนี่ยแถวแถวอโศกครับแถวแถวอโศก
ก็คือทางไปกำลังจะไปทำงาน
อ๋อ
กำลังไปทำงานครับ
เหรอ
ว่า
อีกนิดเดียวจะถึงงานแล้วครับ
ตกใจไหมจ๊ะ
เออ
ตกไม่ตกใจครับชินแล้ว
โอ้
ไม่ใช่
แสดงว่าเราเฉี่ยวบ่อยเหรอ
ไม่ชิน ไม่คือไม่รู้ว่าผมทำอะไรผมก็ผิดอะ
เอ้า
เอ้ามันแผลแผลรอบคันแต่ว่าเหรอ
หมายถึง แผลรอบคันเหรอรถรถตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ เออเรียกว่าอุบัติเหตุนิดหน่อย มันมีได้มีได้
เออ
อ๋อ
แต่ก็ส่งไปซ่อมแล้วกำลังจะได้กลับแล้วนิดเดียวเฉียดนิดเฉียดนิดเดียว
เออแต่ว่าเราเป็นคนโก๊ะซุ่มซ่ามหรือยังไง เข้าใจซุ่มซ่ามไหมนี่
เข้าใจครับเข้าใจก็ไม่หรอกไม่หรอก
โอเค
อธิบายเลยอธิบายเลยใช่ไหม
ไม่บาง เออไม่เออนั่นแหละ
เออ เออก็เลยต้อง
มันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
มีบ้างเป็นประสบการณ์เนาะ
มีบ้าง ใช่ไม่ไม่อยากมีเยอะครับ
เออ
เออ
ฮะ
ประกันชั้นหนึ่งเคลมมะ
อะไรนะครับ
ใช่รถมา
อ๋อ
รถใหม่เสียดายครับเสียดายแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ใช่ ประกันก็ใช้คุ้มเลย
เออเอาให้คุ้มต่อราคาที่ซื้อมา
แบบนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมคะพอแบบ
เออก็ระวังมากขึ้นระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับพยายามระวังตลอดอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่อุบัติเหตุเกิดได้ครับบนท้องถนนครับ
เออเรากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ
กลัวจะจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆไหม
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับใช่ถ้าเป็น
เออ
เออ
ไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่จริงๆคือเจมส์ก็คือเป็นคนมีสติอยู่แล้วเวลา
มีสติครับมีสติ
ขับรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขับรถดีครับแต่บางคนก็มาชนผม
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เกิดจากเรา
ไม่ได้เกิดจากเรา
ใช่ค่ะ
เออ
เออโค้ชโฟร์เป็นห่วงไหมโค้ชเป็นห่วงไหม
เรื่องของเขาครับผมไม่รู้
เอา
เอาแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้ถามเราเลยเหรอ
เราไม่สนใจเขาเลยเหรอเออ
ไม่ได้ห่วงเลยเหรอ
เออเราลงคลิปไปตั้ง
เอ้าก็เขาจะเป็นห่วงผมก็เรื่องของเขาแต่
อ๋อ
อ๋อ
เออมันมันอยู่ที่เขาที่เขาจะเป็นห่วงผมหรือเปล่าไม่ได้อยู่ที่ผมไง
อ่าเอาเขาไม่ถามเหรอ
แล้วเราได้รับความเป็นห่วงจากนั้นไหม
ไม่ได้
อ่ะ
อ๋อเขาอาจจะไม่เป็นห่วงเราเพราะคิดว่าเราจัดการสถานการณ์ได้ดี
ใช่เออเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
เออ
เออ
ตอนที่ผมรถชนเขาก็เอาผมขึ้นรถเขาไปเลยไง
อ๋อ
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 จิ้นเลย
โอ้ยเขามารับเราเลย
มี
จิ้นไปเลยค่ะฮะ
เขายิ่งกว่าอีก
เขามารับเหรอคะหรือมาด้วยกัน
เออ
เออไม่ได้ขิงแต่แค่ก็ครั้งแรกที่ได้ได้นั่งรถโฟร์
แล้วมันเป็นยังไงความรู้สึก
อ่า
เสียวๆเหมือนกันเสียว
อ่า
ทำไมเขาขับน่ากลัวเหรอ
ๆก็ขับรถเร็วอยู่เหมือนกันครับโฟร์
อ๋
อ๋อ
ใช่แต่ก็ดีครับดีดี
อ
มีมือจิกเบาะเลยไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
เออ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนิดหน่อย
อ่า
Fast and Furious
โน
อ่า อ่าข้าวข้าว
อ่าโอเคค่ะ
อ่าจบแล้วเหรอ
เอามีอะไรอีกอ่ะ
จบแล้วจะเข้าอะไร
มึงจะเข้าอะไร
อ๋อโอเค
อยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกน้อง
เอาอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกมา
จบไปเลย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 
อยากได้อะไรบอกมา
จบครับเย้
เออฝากอะไรไหมฝากอะไรไหมขายงานอะไรไหมขายงานอะไรไหม
ฝากงานฝากงาน
ฝากงานเหรอ
เออ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แถลงข่าวแล้วครับ
อ่าเธอเธอมีกี่เรื่องปี
เออ
ใช่
นี้อ่ะปีหน้าเธอมีกี่เรื่อง
ปีหน้ามีเรื่องเดียว
อ่า
เรื่องหนึ่งและเรื่องเดียวก็คือเรื่องเดียวกับโฟร์ทครับ
อ่า
เล่นกับโฟร์ทแล้วก็หลายๆคนครับก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็
อ๋อ เออ เจอกัน
เจอกัน
ติดตามติดตามได้ครับใช่เจอกันครับ
อ่า
เออ
แล้วก็ มีผลงานเพลงผลงานนู่นนี่ออกมาให้ทุกคนได้เสพกันอีกมากมายครับ
โอเค
งั้นฝากบอกโค้ชว่าพรุ่งนี้บอกด้วยนะว่าของที่ได้เป็นอะไร
อะไรเออให้โพสต์มา
ไปบอกเขาเองครับ
ให้โพสต์มาเฉลยไง
อ่าสัมภาษณ์คู่กันได้ไหมพรุ่ง
จะบอกพรุ่งนี้นะ
เออ
นี้
ไม่ไม่สัมภาษณ์คู่กัน
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจิ้นเกิน
เล่นดื้อเหรอ จะเล่นดื้อๆเหรอ
เล่นดื้อ
เออเออเอออ่ะ
เออ
เธอมามุกนี้เลยเหรอ
อ่ะไปเถอะไปเถอะ
เอามามาเอาคืนมา
อ่ะมาทำไมคืนมาเออ
อ่าพอแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
พอแล้ว
ยกยืนขึ้นยืนขึ้นอีกหนึ่ง
ขึ้นบนเลยลูก
หนึ่งหนึ่ง step พอโอเค
อ่า